มาสอนวิธีพลิกข้อมือนะคะ ให้ลูกค้าเข้าไปที่ตั้งค่าที่นาฬิกาเนาะ แล้วก็ไปเปิดตรง HryFine ไว้นะคะ แล้วก็มาที่แอปนะคะ แอป HryFine ลูกค้าเข้าไปตรงที่การตั้งค่าแหวนข้อมือ แล้วกดเข้าไปตรงนี้นะคะ โหมดประหยัดพลังงานให้เขาเปิดนะคะ ลูกค้าเปิด วิธีสวมใส่นะคะ เป็นมือขวาหรือมือซ้ายเราเลือกได้เลย เดี๋ยวทีนี้จะมาลองดูว่า หน้าจอเขาจะสว่างไหมเวลาเราพลิกข้อมือนะ ปิดไปก่อนแบบนี้ แบบนี้เขาจะสว่างไหมเรามาดูกัน สว่างแล้วนะคะ ถ้ามันพลิกแบบเร็วๆอะค่ะลูกค้า เขาจะไม่ค่อยติดนะ ต้องพลิกช้าๆ แล้วก็ยกข้อมือเข้านิดนึง เนี่ยแบบนี้นะคะ แบบนี้เขาก็อาจจะติดยากหน่อย ติดแล้ว ถ้าจะให้ติดง่ายนะ ต้องยกข้อมือเข้าแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเข้าหาตัวเรา เขาจะติดง่ายกว่า แบบนี้